ด่วน บิ๊กหินเตรียมฟาดซ้ำสอบวินัย 25 ตร.ปมสารวัตรแบงค์ดับ ชี้โทษถึงไล่ออก วันที่ 9 กันยายน 66 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกวิษณุ ปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งที่เป็นทางการ แต่ก็ได้สั่งการให้เตรียมการในเบื้องต้นไว้ว่า โดยในส่วนการสอบสวนคดีอาญา ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบ.ตร.ได้ลงไปควบคุมสั่งการอยู่แล้ว ในส่วนจเรตำรวจเป็นเรื่องทางวินัย ซึ่งตนจะออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการของจเรตำรวจ เข้าไปสอบวินัยตำรวจทั้ง 25 นาย โดยจะมีการประสานข้อมูลกับพนักงานสอบสวนคดีอาญาอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน พยานหลักฐานชุดเดียวกัน โดยเฉพาะประเด็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยให้คนร้ายหลบหนี ปล่อยให้มีการทำลายที่เกิดเหตุ ทำลายพยานวัตถุ ทำลายหลักฐาน ทำลายระบบการบันทึก ระบบวงจรปิดในที่เกิดเหตุ นอกจากนั้นจะสาวข้อมูลไปลงลึกไปด้วยว่า ตำรวจทั้ง 25 นาย มีการประพฤติตนอันไม่สมควรอื่นๆ ที่เอื้อต่อกำนันรายนี้อย่างไร เช่น การเรียกรับส่วย การรับผลประโยชน์ และการเอื้อผู้มีอิทธิพลที่กระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ซึ่งเป็นที่มาของการกล้ากำเริบกำเหิม ต่อเหตุสังหารตำรวจระดับสารวัตร ต่อหน้าตำรวจที่นั่งกันอยู่เต็มงาน